นี่มาเล่นๆนะครับ
อันนี้ปลาอะไรครับพี่ ปลาอะไรครับพี่
ปลาพวงปลาพวงครับ
ปลาพวงวันนี้มาตกปลาพวง
แค่พวงครับ
โอ้โหโคตรเยอะ โอ้ย
โอ้โหแค่พวงครับ ไอ้ผมยกเนาะยกเนาะยกหลักนี่เนาะ
ใครจะยกไหวนะมด นี่อีก โอ้โหอ้า
โอ้สายเอ็นเจอสายเอ็นนะมะ
อันนี้กันนะมด
วันของผมนะโอ้สายเอ็น
ตัดเอาพี่ ดูนี่ครับ เอาตัวนี้เหรอที่ว่าไส้ขาดแล้วมันยังกินอ่ะ
เนี่ยตัวนี้แหละ
โอ้โห
มันเกี่ยวอะไรพี่บี
เกี่ยวสายมา
นี่ของพี่เหรอ
ใช่ครับ